Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวอดีตว่าที่ดาวยิงผีแดงผู้โดนยิงจนเกือบเสียชีวิต ย้อนกลับไปครับประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้วได้นะครับได้เกิดเหตุช็อกวงการฟุตบอลเมื่อนักเตะศูนย์หน้าทีมชาติปารากวัยถูกยิงที่ศีรษะ อาการสาหัสที่เม็กซิโกนะครับผมโดยเขาเนี่ยไปเที่ยวกับภรรยาโดยภรรยาของเขาครับเป็นคนพบร่างของเขาล้มจมกองเลือดอยู่ที่หน้าห้องน้ำโดยภรรยาของเขานะครับก็บอกว่าสามีของเธอเนี่ยยังมีสติตอนที่ถึงโรงพยาบาลอยู่ก่อนได้มีการพูดคุยกันซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมก็พุ่งเป้าสอบสวนประเด็นพยายามฆ่าและไม่คิดว่าเป็นการปล้นนะครับเพราะคนร้ายนั้นไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์ของเหยื่อนั่นเองหลายคนคงงงใช่ไหมครับว่าเขาคนนี้คือใครทำไมถึงบอกว่าเป็นอดีตว่าที่นักเตะศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาฟังกันต่อครับ โดยต้องบอกว่าเขาคนนี้ครับโชคร้ายมากๆเพราะว่าชีวิตการค้าแข้งกำลังพุ่งและฟอร์มกำลังแรงและเขากำลังจะย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ตกลงสัญญาเบื้องต้นกันได้แล้วนะครับผมว่าเขาเนี่ยจะเป็นศูนย์หน้าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเล่นกับเวนรูนี่ไปเล่นกับนักเตะอีกหลากหลายคนอย่างไมเคิลแคริกไรอันกิกส์อะไรพวกนี้ครับแต่สุดท้ายครับเรื่องราวนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นขณะที่ตกลงกันได้แล้วด้วยค่าตัว หนึ่งจุดสาม ล้านปอนด์นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยโชคร้ายถูกยิงเข้าที่ศีรษะขณะไปเที่ยวบาร์แห่งหนึ่งที่เม็กซิโกซิตี้เมืองหลวงของประเทศเม็กซิโกนะครับเหตุการณ์วันนั้นครับมันทำให้ชีวิตของเขาคนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะจากคนที่มีรายได้มากมายจากการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่การที่เขานั้นโดนยิงที่ศีรษะในบาร์ไนท์คลับที่เม็กซิโกนั้นมันทำให้เขานั้นต้องนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นานเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆเพราะว่าทางคุณหมอเองเนี่ยต้องผ่าตัดลูกกระสุนออกมาจากศีรษะของเขาตอนแรกนะครับคุณหมอเนี่ยก็ไม่กล้าเหมือนกันเลยครับที่จะผ่าตัดกระสุนออกมาจากศีรษะเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายและ คนไข้นั้นอาจจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวและก็เสียชีวิตได้นะครับต้องใช้เวลาในการรักษายาวนานมากๆครับ โดยสาเหตุนะครับในการทำร้ายครั้งนี้เนี่ยเกิดจากคาบันยาสคนนี้นะครับหลายคนอาจจะงงว่าเขาคนนี้คือใครนะครับอ่ะชื่อเต็มๆคือซาวาดอร์คาบายาสนะครับเป็นศูนย์หน้าทีมชาติปารากวัยนี่แหละครับผมโดยสาเหตุครับก็มีการพูดถึงเหมือนกันนะครับว่าเกิดจากการที่เขาเนี่ยพยายามต่อสู้กับโจรที่ดักปล้นเขาในห้องน้ำก่อนจะถูกยิงที่ศีรษะและหลังจากนั้นมาครับเขาก็เข้ารักษาตัวแล้วก็พยายามที่จะกลับมาเตะฟุตบอลให้ได้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะไม่ใช่ปล้นแต่ไปมาก็บอกว่าปล้น แต่ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของความมืดนะเพราะว่าด้านของคาบันยาสเองนะครับตอนแรกเนี่ยทางสโมสรต้นสังกัดอย่างคลับอเมริกาเนี่ยก็ไม่ต้องการให้แกย้ายทีมหรอกครับและแฟนบอลเองก็ไม่ต้องการให้ย้ายและทางสโมสรเองเนี่ยพยายามเพิ่มค่าเหนื่อยให้ถึงสองเท่าครับจากที่รับอยู่แต่คาบันยาสเองเนี่ยก็ต้องการย้ายทีมครับว่าตอนนั้นเนี่ยมีหลายทีมต้องการตัวเขาครับไม่ว่าจะเป็นซันเดอร์แลนด์ก็อยากได้รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมแหมถ้าเป็นเรานะแมนยูติดต่อแบบนี้ครับใครก็อยากย้ายไปนะครับเพราะว่ากำลังอยู่ในจุดพีคของชีวิตอายุประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ในตอนนั้นแมนยูติดต่อมาเนี่ยคาบันยาสเองแกก็กระสันและก็ต้องการย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปร่วมงานกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในตอนนั้นครับแต่เหตุการณ์วันนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะเขาเนี่ยถูกดักปล้นยิงที่ห้องน้ำนั่นเองครับ จากการที่เขานะครับรักษาตัวไปอย่างยาวนานนะครับเขาเนี่ยก็กลับไปเตะฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งครับไปอยู่กับทีมทเวลเดอะออกเดอะบลูทีมในลีกปารากวัยซึ่งทีมนี้คือสโมสรที่ปลุกปั้นเขามาตั้งแต่เด็กๆเขาเนี่ยเติบโตมากับทีมทีมนี้แต่ว่าสุดท้ายครับเขาก็ฝืนสังขารตัวเองไม่ได้นะครับผมเล่นไปได้เพียงแค่สิบสี่เกมเท่านั้นแล้วก็แขวนสตั๊ดไปในวัยสามสิบสองปีนั่นเองนะครับผมส่วนคาบันยาสคนนี้นะครับเคยเป็นนักบอลยอดเยี่ยมของอเมริกาใต้มาแล้วครับในปี สองพันเจ็ด ได้รับรางวัลไปนะครับผลงานโดดเด่นเนี่ยคือดาวซัลโวสูงสุดในศึกโคปาลิเบอร์ตาโดเลสในตอนนั้นเลยนะครับต้องบอกว่าเขาคนนี้คือสุดยอดกองหน้าของปารากวัยอย่างมากหลายคนอาจจะจำกันได้อยู่นะครับแต่คาบันยาสนะครับผมลงเล่นกับทีมชาติปารากวัยไปทั้งหมดเนี่ยสี่สิบสี่เกมทำไปสิบประตูและก็ฟอร์มดีมากๆครับตอนที่อยู่กับคลับอเมริกาในลีกของเม็กซิโกในตอนนั้นนะครับส่วนความสำเร็จนะครับผมเขาคนนี้ครับเคยได้คว้ารางวัลเชียปาสคัพมาแล้วครับเป็นการคว้าถ้วยนี้ไปสองครั้งครับในปี สองพันสาม แล้วก็ปี สองพันห้า ครับและเขาเนี่ยเคยคว้ารางวัลดาวซัลโวของลีกชิลีมาแล้วหรือว่าจะเคยคว้ารางวัลเยอะแยะมากมายของทวีปอเมริกาใต้มาแล้วเรียกได้ว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่ฟอร์มปังและก็ฟอร์มดีอย่างมากครับแต่ว่าเรื่องที่ผมพูดมาครับมันคืออดีตนะครับว่าตอนนี้ครับซาวันดอร์กาวายาสวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นคนต้องขายขนมปังเลี้ยงครอบครัวภรรยาก็ทิ้งไปเพราะว่าเธอเนี่ยต้องการมีแค่เงินของเขาต้องการชื่อเสียงของเขาพอเขาไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียงภรรยาก็เลยทิ้งเขาไปเพื่อนของคามันยาสเนี่ยก็หายหัวกันไปหมดเพราะว่ามีแต่ต้องการมาปอกลอกในวันที่เขามีชื่อเสียงเท่านั้นแต่ตอนนี้เขาก็ภูมิใจครับที่ตัวเองเนี่ยขายขนมปังแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวได้ก็เสียใจแหละในอดีตที่ผ่านมาแต่มันก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปตอนนี้ก็ขายขนมปังประทังชีวิตเลี้ยงครอบครัวไปนั่นเองนะครับผมรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้จำว่าคนนี้ได้ไหมจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ